กันเข้ามาก่อน
ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີ
โอ้ โยม วัดเราครึกครื้น พระอาจารย์บอกแล้วว่ากฐินคือสะดึง
ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ຝັ່ງໄທ
สะดึงคือผ้าไตรจีวรนี่แหละ
ຝັ່ງລາວ ຫຼື ຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຄຳຫວາດ ຊາແນວເດີ.
ตามกำลัง ไม่ต้องซีเรียส แต่วัดเรา
ກ່ອນຊິເຂົ້າໄປຊົມຄລິບ ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ຊ່ອງຄຳຫວາດ ຊາແນວແດ່ເດີ.
แบ่งที่ให้ครึ่งหนึ่งได้ลูก
ມື້ນີ້ຄຳຫວາດ
ใครไม่มีที่เดินมาหาพระอาจารย์ลูก พระอาจารย์อยู่ตรงกองอำนวยการตรงกลางนี่แหละ
ລາດບຸລີ
ที่ไหว้พระลูก ตี๋เล็ก มีใครยังไม่มีที่ เยอะ เอาลงมานี่ ที่น้ำนี่หนึ่งที่ ที่น้ำสองที่
ນີ້ບັນຍາກາດຕອນນີ້ຄົນຫຼາຍແລ້ວນີ້ ຄົນມາເລື້ອຍໆແລ້ວນີ້.
อ้าว แจกหมดแล้วคุณโยม สาธุ โยมแม่สมพร อ้าว ได้เลย คุณโยมยกลงมาก่อนลูก ไหนๆ เรามาทำทานเลี้ยงแล้ว ยิ้มแย้มแจ่มใสนะลูกนะ เขาบอกยิ้มเถอะนะ หัวใจจะได้บึ้ง ยิ้มสุดซึ้งตรึงใจไว้หน้าหวาน ยิ้มเถอะนะ ยิ้มสู้หมู่ภัยพาล ยิ้มชื่นบานเพียงนิดสะกิดใจ มีรอย
ຄຳຫວາດກໍຈະຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາເບິ່ງເດີນີ້.
เพียงแค่ยิ้มสักนิด โลกจะมีชีวิตขึ้นอีกเยอะเลย
ຕອນນີ້ຄົນກຳລັງມາເລື້ອຍໆເດ້ນີ້ ຫຼາຍເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ?
วันนี้เราจะไม่โกรธ ไม่แสดงอารมณ์ วันนี้เราจะยิ้ม เขาบอกยิ้มนิดๆ น่าจะเป็นสีชมพู
ລົງທານ
เรื่อย ยิ้มบ่อยๆ น่าจะเป็นสีแดง แต่ถ้ายิ้มทั้งวันน่าจะใบศรี
ຈັງຫວັດເພັດບູລີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໂອ້ ຈັງຫວັດລາດບຸລີເດີ ຄຳຫວາດເວົ້າຜິດເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
เป็นคนบ้านะลูก แต่เขาเรียกว่าเราเป็นคนไข้
ໂອ້ ສ່ຳຊິກິນເນາະເຈົ້າເນາະ. ໂອ້ ນີ້ທີມງານມານຳກັນເດີນີ້ ນີ້ແມ່ນເບິດ ນີ້ເຫັນບໍ່?
พามาหาพระอาจารย์ลูก
ເອົາ ຈັດໄປ ຈັດໄປ. ແຊບໆ ແຊບໆ ນຳກັນ.
โอ้ โยมแม่ ตรงกองอำนวยการพระอาจารย์ยืน มีข้าวสารแจกนะลูก โยมใจบุญเอาข้าวสารมาแจก ใครอยากจะมารับแจกข้าวสารก็มานะลูก เอาไปที่บ้านลูก เอาไปทาน โรงทานแจก
ໃຫ້ບັນຍາກາດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາເບິ່ງເດີ ນີ້ເດີ. ອາຫານນີ້ກໍມີຫຼາຍຢ່າງເດ້ພີ່ນ້ອງເດີ. ຖ້າຄຳຫວາດເວົ້າຄ່ອຍກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ.
มานี่เร็ว มานี่เร็ว
ສຸດແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ນີ້ ວັດນີ້ມີລີງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນາະ ລີງຫຼາຍເດ້ນີ້ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຄຳຫວາດຊິຊູມໄປເບິ່ງ ນີ້ ເຫັນບໍ່? ຖ້າຄຳຫວາດເວົ້າຄ່ອຍກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ.
ไหนดูลิง
แล้วใครไม่มีที่หาพระอาจารย์ลูก เอามา ตรงนี้ลูก ไม่มีที่ก็ได้แม่ เดินมานี่ เดินมาเก้า
ไปขานี่ยาย
ຄົນຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
มีโต๊ะมาลงเพิ่มนะลูกโยมนะ มีโต๊ะมาลงเพิ่มนะ
ເນາະ ມີເຂົ້າຕົ້ມ
ข้าวสารเนี่ย
ຄຳຫວາດມາຕໍ່ຄິວເອົາເຂົ້າສານເດີ ອາຫານຫຼາຍຢ່າງເດີນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ระวังกระทะก่อนนะลูกนะ โอ้ย วันนี้พระอาจารย์ดูมีความสุขดีใจกับคนแจกทานจริงๆ เลยคุณโยม อนุโมทนาบุญนะคุณโยม กลับไปร่ำๆ รวยๆ นะ
ຄົນຫຼາຍຫຼາຍ
เอาข้าวสารครับ แจกลูก
ລໍຖ້າເອົາຂອງເລີຍ.
เอาไว้แจกนะแม่นะ กลับไปนานให้ร่ำๆ รวยๆ นะคุณโยมนะ ข้าวสารอยู่หน้ากองอำนวยการพระอาจารย์
ขอบคุณครับ
หนูดูพระอาจารย์หน่อยนะ มีโต๊ะมาเพิ่มอีกเก้าโต๊ะนะลูกนะ สาธุแม่ โอ้ย วันนี้ โอ้ แม่เอาไม้สวรรค์มาถวายพระอาจารย์ กลับไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์นะแม่นะ สาธุ สาธุนะแม่นะ อ้าว เอาข้าวสารไปลูก แจกอีก คุณโยมหมดยัง
ทีມງານມົງຄົນການຊ່າງເດີນີ້ ຕຳບັກຫຸ່ງເດີນີ້ ເນາະພີ່ນ້ອງ.
คุณโยม วันนี้ทำบุญหมดคือหมดนะคุณโยมนะ แจกเท่าที่หมดนะลูก
ໄປຕາແມ່
นี่ของเจ้าภาพมาหมดแล้ว พระอาจารย์เอาของวัด
ນີ້ ຄຳຫວາດເອົາເຂົ້າສານມາ
ไปให้ร่ำๆ รวยๆ นะคุณโยม ข้าวหอมมะลิอย่างดี เจ้าหน้าที่ ของที่มาลงที่หน้า
ทีມງານມາລົງ ມາລົງທານເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ยังมีที่อีกนะคุณโยมนะ
ທີມງານມາລົງທານຫຼາຍເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ดูแล้วจะได้ไม่ครบนะคุณโยม น่าจะหมดแล้วเนี่ย
ຄົນມັນກະຊິຊົນລະມຸນກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ທີມງານມົງຄົນການຊ່າງເດ້ນີ້.
วันอะไรแม่ หมดแล้ว หมดมีไหม มี เอามา ไม่เป็นไร เดี๋ยวยกเท่าที่เรามีลูก เอามาอีก เอามาอีก รีบๆ ไป ได้มีกี่ลัง เอามาแจกให้หมดเลย คุณโยมรอแป๊บนึง
กันเด้อพี่น้องเด้อ ຄລິບນີ້ເດີ ເພາະວ່າຄົนມັນວຸ່ນວາຍຫຼາຍ.
ใกล้พระอาจารย์ก่อน เวลาพระอาจารย์เรียกใช้ช่วยยกข้าวก่อนลูก คุณโยมเจ้าหน้าที่เราใส่เสื้อสีแดงนะ อันนี้ว่างเลี้ยงได้นะ แม่ทำอะไรแจกของเข้าที่เลย แล้วแม่แจกเยอะไหม อ๋อ สาธุ ลงได้เลยแม่ เอาวางนี้ วางนี้ให้โยมแจก อ้าว เหลือสี่ลังสุดท้ายนะแม่นะ ถ้าหมดแล้วเดี๋ยวรอหน่อยนะแม่
ຖ່າຍເອົາທີມງານຕຳບັກຫຸ່ງ.
อนุโมทนาบุญนะแม่นะ ไม่เป็นไรคุณโยม เดี๋ยวค่อยๆ แทรกมานะแม่นะ คุณโยมรถเดี๋ยวค่อยๆ วนออกนะแม่นะ วนไปจอดด้านหน้านะคุณโยม พระอาจารย์อนุโมทนาบุญนะโยมแม่นะ แจกข้าวสารเลยลูก ทานแล้วก็กลับไปร่ำๆ รวยๆ ทานแล้วให้เป็นเศรษฐีนะลูกนะ จะได้เป็นนางมหาวิสาขาอุบาสิกา หรือว่าจะเป็นอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ได้นะลูก เป็นเศรษฐีผู้ทะนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ພາບບັນຍາກາດມັນບຳຍາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
โยมเหลืออยู่สามสี่ลังสุดท้ายนะคุณโยมนะ
ນີ້
โยมฟุกเป็นไงโยมฟุก มีโยมเดินเข้าไปไหม แจกไหม หมดแล้วเหรอ โอ้ สาธุ ถ้าที่ข้างในหมดแทรกได้นะคุณโยมนะ อนุโมทนานะคุณโยมนะ นี่โยมฟุก คุณพ่อกับคุณพ่อฟุกนี่ มีบุญกับคำคุณจรราชรังสรรค์ คุณโยมแจกข้าวแจกได้นะลูกนะ ถ้าหมดก็คือหมดนะลูกนะ ถ้าหมดก็คือหมดนะลูกนะ วันนี้แจกให้เต็มที่นะลูกนะ แล้วกฐินมาทอดกันตามกำลัง วัดพระอาจารย์นี่สำคัญคือสลึง ผ้าไตรจีวรมาร่วมในพิธี ส่วนปัจจัยเอาตามกำลังลูก พระอาจารย์มีพระอาจารย์ก็สร้าง ปีนี้สร้างโบสถ์ แต่เจ้าภาพใหญ่ไม่มี ก็ช่วยกันคนเล็กคนละน้อย หันหลัง โอ้ย พรมสวยคุณโยม แม่ชื่ออะไรเนี่ย แม่เพนเอาพรมมาถวาย โดนไหว้พระ เขาเรียกว่าเป็นพรมรองรับทุกอย่าง รองรับความรวย รองรับยศถาบรรดาศักดิ์นะแม่นะ รองรับความเป็นเศรษฐี กล่องสุดท้ายแล้วนะแม่ ถ้าหมดนี่อดไม่เป็นไรนะแม่นะ เดี๋ยวถ้ามี
โอ้ คนลงทานຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
สาธุนะคุณโยม ข้าวสารหมดไหม หมดลูก น่าจะหมดแล้วแม่ หมด
คนลงทานเยอะมากๆ เลย
หมด ไม่เป็นไรแม่ เดินไปเอาน้ำแทนแม่จ๋า น้ำนี่น้ำสวยๆ เลย จากญาติโยมร้านนู้นน่ะ ข้าวสารหมดนะแม่นะ ยังมีโต๊ะว่างด้านในนะคุณโยม
ແສງ ເອົາເຂົ້າແດ່ແສງ.
ใจเย็นๆ นะคุณโยมนะ
ແສງ ເອົາເຂົ້າໃສ່ນຳກັນໃຫ້ແດ່.
จับ เรามาตั้งใจทำทานแล้ว เขาว่า ทะทะมาโน ปิโย โหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักแก่ผู้อื่น วันนี้เรามาสร้างความเป็นที่รักด้วยกันนะลูก ให้ยิ้มเอาไว้นะลูกนะ มีอะไรก็ยิ้มเอาไว้ก่อน ช่วยกันคนละไม้คนละมือ งานบุญงานกุศลเราเนี่ย
ຫຼາຍເປັນຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
คุณโยม คุณโยม วันนี้
ຢູ່ວັດລາດບຸລີເດີ ໂອ້ຍ ຢູ່ຈັງຫວັດລາດບຸລີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າ
นะลูกนะ เดี๋ยวพอหลังๆ
ຄຳຫວາດກໍຈະຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາເບິ່ງເດີ ນີ້ ແມ່ນບໍ່?
โอ้ย อุ้มลูก
ທີມງານມານຳກັນໄດ໋ນີ້.
เด็กมีบุญมาเกิดลูกเอ้ย ได้มางานกฐินตั้งแต่เกิดเลยลูก ไปนี่เลย อ้าว คุณโยม เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เอาโต๊ะเพิ่มอีกนะคุณโยมนะ หาโต๊ะนั่งไป ทำอีก สาธุลูก วันหลังต้องตั้งสัก 100 เต็นท์แล้วลูกเอ้ย เดี๋ยวรอฉลองซื้อที่ดินใหม่ก่อนลูก พระอาจารย์ซื้อที่ดินสำเร็จนะแม่นะ จะสร้างวัดสร้างวาเพิ่มคุณโยม
ຄຳຫວາດກະ
เลี้ยงให้เต็มที่
ຊິຈົບຄລິບໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກໍຕ້ອງຂອບຄຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງຄຳຫວາດ Channel ເດີ. ຄຳຫວາດກະ ຖ້າວ່າ FC ທ່ານໃດທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມກົດຕິດຕາມ ກໍຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານໄດ້ບຸນນຳກັນຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄຳຫວາດກໍຈະຈົບຄລິບໄປແລ້ວ ກາບຄຳວ່າສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ.
รถซาเล้งตรงหัวมุมต้นโพธิ์ อย่าจอดขวางนะลูกนะ เดี๋ยวรถ